โอ้รถแรงจุง โอเคครับ วันนี้จะมาติดฟิล์มเลดครับ จะทำเป็นเลดครับ ดูกันครับว่าจะเป็นเลดไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะติดฟิล์มแล้ว เดี๋ยวไปทำแบบดีกว่า จะให้พี่ติดช่วยด้วย โอเคครับ ครับ ตอนนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่นเคลือบครับ ไม่สวยครับ มันพื้นไม่เรียบพอ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นรอยมือนะครับนี่ เห็นไหม เอาเป็นว่าครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ